ตัวเทพฟุตบอลวันนี้ขอเสนอ ประตูที่ใช้เท้าบ่อยกว่ามือ ฟาเบียง บาร์กเตส ผู้รักษาประตูในเทรนด์ฟุตบอลในยุค 2023 นี้ต้องใช้เท้าให้ได้อย่างโดดเด่น การต่อบอลจากแดนหลังกลายเป็นเรื่องที่หลายทีมพยายามทำแต่มันจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าผู้รักษาประตูที่ใช้เท้าได้ดีมาก่อนกาล และถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดหัวใจ กดแชร์คลิป และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับตัวเทพฟุตบอลด้วยนะครับ โปรดอย่าสับสน ตัวเทพฟุตบอลมีเพจเดียว ฝากบอกเพื่อนๆของทุกคนด้วยนะครับ ย้อนกลับไปหลังจากที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคว้าที่เป็นแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกพรีเมียร์ลีกและ FA คัพมาได้ในปี 1999 ณ ช่วงเวลาพีคนั่นเอง ผู้รักษาประตูมือหนึ่งที่เป็นตำนาน ที่คนบอกว่าเขาเหนียวที่สุดในโลกในตอนนั้น อย่างปีเตอร์ชไมเคิลขออำลาทีมปีศาจแดงไป ในจุดสูงสุดนั่นทำให้เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันต้องหาผู้รักษาประตูคนใหม่ มันเริ่มด้วยการเอามาซิโม ตาอิบี้ที่ฟอร์มดีตอนนั้นเข้ามาแทน ด้วยราคา 4.5 ล้านปอนด์เล่นไปได้แค่ 4 นัดแต่โชว์เหวอจนเฟอร์กี้รับไม่ได้ ต้องให้ทั้งไรมอนด์ ฟานเดอร์ฮาวและมาร์คบอสนิตที่เป็นมือรองทำหน้าที่แทนในซีซั่นนั้น แม้ว่าจะจบด้วยการเป็นแชมป์แต่ป๋ามองแล้วว่าในระยะยาวเนี่ยมันก็ไม่ work แน่นอน เพราะฝีมือ 2 คนนั้นยังไม่เข้าขั้น จนทำให้เซอร์อเล็กต้องหามือดีคนใหม่ และต้องเป็นระดับโลกเท่านั้นถึงจะเหมาะสม การวางเป้าหมายจึงพุ่งไปที่ฟาเบียง บาร์กเตสผู้รักษาประตูทีมชาติฝรั่งเศส เป็นตัวหลักในทีมชุดที่คว้าแชมป์โลกได้ในปี 1998 และเคยคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกับมาร์เซย์มาแล้วในปี 1993 และพาโมนาโกคว้าแชมป์ลีกเอิงได้ในฤดูกาล 1999 ถึงปี 2000 นี่มันเป็นเป้าหมายที่ยอดเยี่ยมมากๆ ในแง่ผลงาน เขามีปฏิกิริยาที่ยอดเยี่ยม การยืนตำแหน่งที่ดี สามารถสั่งการในกรอบเขตโทษได้ ที่สำคัญที่สุดคือเขาปัดป้องลูกยิงของแมนยูไนเต็ดตอนที่เจอกันในแชมเปี้ยนลีกในปี 1998 และเขี่ยทีมป๋าตกรอบ เห็นฟอร์มกับตามาแล้ว นี่แหละต้องคนนี้แหละที่เหมาะเจาะจะมาเป็นมือหนึ่งของทีม เมื่อมีเป้าที่ชัดเจนแล้ว การเจรจาจึงเริ่มขึ้น ตั้งแต่ช่วงเดือนมีนาคมปี 2000 และบรรลุข้อตกลงกันได้ในราคา 7.8 ล้านปอนด์ซึ่งก็ไม่ได้ถือว่าถูกเลยครับสำหรับตำแหน่งประตูในตอนนั้น และการมาของเขาก็ทำให้แฟนบอลเนี่ยตั้งความหวังว่าเขาน่าจะมาแทนชไมเคิลได้ ด้วยดีกรีที่บอกมา แต่เกมแรกของเขาใน Charity Shield กับเชลซี มันเริ่มด้วยการแพ้ 2-0 แล้ว มันเริ่มต้นด้วยปัญหาที่ว่าแนวรับกับผู้รักษาประตู ยังสื่อสารกันได้ไม่ดีพอ พอพูดคนละภาษา แต่มันก็ค่อยๆดีขึ้น นอกจากความสามารถในฐานะผู้รักษาประตูแล้ว สิ่งที่แฟนบอลได้เห็นในคุณสมบัติของเขาคือการเล่นด้วยเท้า ฟุตบอลในยุคนั้นเพิ่งเปลี่ยนกฎครับ มันเริ่มขึ้นในปี 1992 ห้ามผู้รักษาประตู รับบอลที่ฝั่งตัวเองคืนหลังมาให้ ต้องเล่นด้วยเท้าเท่านั้น นั่นทำให้การเล่นด้วยเท้าของผู้รักษาประตูสำคัญขึ้น แม้จะไม่เท่ายุคนี้ก็ตาม บาร์กเตสเป็นประตูที่สามารถวางบอลจากแดนหลังได้แม่นยำ จ่ายบอลได้ดีด้วย มันเพิ่มมิติการเล่นให้กับแมนยูไนเต็ดได้ จังหวะเซฟสวยๆและช่วยให้ทีมพลิกสถานการณ์ได้ก็มีอยู่บ่อยๆ ซีซั่นแรกของเขาจบลงด้วยการคว้าแชมป์ลีกร่วมกับทีม และติดทีมยอดเยี่ยมประจำฤดูกาลของพรีเมียร์ลีกได้ด้วย แถมยังเก็บ clean sheet ได้มากที่สุดอีก แม้จะมีภาพจำใน FA คัพที่เจอกับเวสต์แฮมที่เขามัวแต่ยืนยกมือ ฟ้องว่าเปาโลดิคานิโอล้ำหน้าจนล่อเป้า แต่รวมๆแล้วภาพมันดูสวยงามเลยทีเดียว เพียงแต่ว่าการเล่นด้วยเท้าแบบนี้เนี่ยมันก็แลกมาด้วยความเสี่ยงครับ เสี่ยงที่จะพลาดเพราะทักษะผู้รักษาประตูมันก็ไม่เท่านักเตะเอาฟิลอยู่แล้ว บาร์เตสมักจะออกมาตัดบอลพลาด บางครั้งก็ออกมาห่างจากกรอบประตูมากเกินไป เสี่ยงออกมานอกกรอบเขตโทษโดยไม่จำเป็น ยิ่งความชัวร์ไม่มาก มาเจอกับกองหลังแมนยูไนเต็ดในยุคนั้นที่กำลังปรับเหมือนกัน จากการที่ยาฟสตัมโดนเซอร์อเล็กขายทิ้งในปี 2001 ทีมก็ไปเอาโรดงบองเข้ามายืนแทน ซึ่งเสียตรงที่เขาอายุเยอะและช้าแล้ว ส่วนคู่หูเวดบาวก็หวังพึ่งอะไรไม่ได้ เขาพลาดให้บาร์เตสงานงอกอยู่บ่อยๆ จนบางครั้งก็พลาดทั้งคู่ จับคู่กันเมื่อไหร่บรรลัยเมื่อนั้น ผลงานมันก็เริ่มไม่สวยครับ เมื่อซีซั่นที่ 2 แมนยูเสียถึง 45 ประตูในลีก มากกว่าลีดยูไนเต็ดที่อยู่อันดับที่ 5 เสียอีก โดยที่ปีศาจแดงจบแค่อันดับที่ 3 เท่านั้น หลายจังหวะพลาดยิ่งออกชัด พอยิ่งพลาดบ่อย ความมั่นใจก็ยิ่งหดหาย พอยิ่งไม่มั่นใจมันก็ยิ่งกดดัน ผู้รักษาประตูคือตำแหน่งที่จะพลาดไม่ได้ เพราะมันอาจจะหมายถึงทีมจะต้องพ่ายแพ้ อีกหนึ่งภาพจำในซีซั่นนั้นคือนัดที่แพ้อาร์เซนอล 3-1 โดย 2 ประตูที่เสียคือ การที่บาร์เตสพลาดถวายพานให้อองลีได้ยิงแบบง่ายๆ บาร์เตสลำบากมากขึ้นครับ เพราะจุดอ่อนของเขามันเริ่มปรากฏชัดทั้งการเล่นเสี่ยง พยายามเลี้ยงหลบนักเตะฝ่ายตรงข้ามจนเสียบอลและไม่สันทัดกับลูกกลางอากาศเพราะสูงแค่ 180 เซนติเมตรต่างจากชไมเคิลที่แมนยูไนเต็ดเคยมีถึง 13 เซนติเมตรแต่ถึงจะอย่างนั้นเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันก็ยังมั่นใจในตัวเขาและใช้งานต่ออีก1ซีซั่นในซีซั่น 2002-2003 ครับช็อตสำคัญที่บาร์เตสช่วยทีมอย่างการปัดลูกยิงไกล 30 หลาของดิทมาฮามันในนัดเจอกับลิเวอร์พูลอย่างสุดสวยและช่วยให้ทีมชนะ 2-1 การเล่นของเขาบางครั้งดีก็ดีใจหาย แต่พอแย่มันก็ติดตาเหลือเกิน จนฟางเส้นสุดท้ายของเซอร์อเล็กก็มาถึง นัดที่เขาเฝ้าเสาให้กับทีมในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่เจอกับเรอัลมาดริดบาร์เตสโดนโรนัลโดล่อเป้าไป 3 เม็ดทีมตกรอบ และหลังจากนั้นเขาก็ไม่ได้ลงอีกเลย กลายเป็นรอยแคโรมือ 2 ที่ทำหน้าที่แทน แม้ว่าสุดท้ายทีมจะกลับมาคว้าแชมป์ลีกได้ แต่บาร์เตสเริ่มลำบากแล้วครับซีซั่นถัดมาทีมซื้อตัวทีมฮาวเวิร์ดมาร่วมทีมเพื่อแย่งตำแหน่งกับบาร์เตสและกลายเป็นว่าโฮเวิร์ดทำได้ดีกว่าจนบาร์เตสต้องนั่งสำรองไม่ได้แตะสนามเลยสักนัดจนเขาไม่มีความสุขและย้ายกลับมาร์เซย์ไปในเดือนมกราคมปี 2004 ด้วยสัญญายืมตัว ก่อนจะขายขาดไปในท้ายฤดูกาลเส้นทางของเขากับแมนยูไนเต็ดก็จบลงแค่นี้ ภาพจำของเขากับแมนยูไนเต็ดมีมากมายครับและมันบ้าๆบอๆมากๆในหลายๆภาพอย่างแรกคือเขาเป็นคนที่ค่อนข้างถือโชคลางชอบใส่เสื้อเบอร์ 16 ในทีมชาติและทีมอื่นๆที่เขาเล่นเขาได้ใส่ยกเว้นที่แมนยูเพราะเบอร์นั้นเป็นของกัปตันทีมรอยคีนเขามักจะให้โรลงบองกัปตันทีมชาติในตอนนั้นจูบที่หัวก่อนลงเล่นซึ่งได้เห็นบ่อยๆกันในช่วงฟุตบอลโลกและได้มาเห็นในระดับสโมสรที่แมนยูไนเต็ดด้วยครับบาร์เตสเป็นคนที่ไม่ชอบใส่เสื้อแขนยาวทั้งที่ประตูแมนยูมักจะใส่แขนยาวกันตลอดแต่บาร์เตสมองว่ามันเกะกะจังหวะที่เขาจะรับบอลเขาต้องดึงขากางเกงขึ้นอยู่เสมอทั้งที่มันก็สั้นอยู่แล้วแถมยังเคยถกกางเกงฉี่ที่ข้างสนามก็ทำมาแล้วครับเขาเป็นคนชอบเล่นด้วยเท้า จนมันบ้าขนาดที่ถูกเปลี่ยนตัวลงมาเล่นในฐานะนักเตะเอาฟิลในเกมอุ่นเครื่องที่สิงคโปร์ในปี 2001 ด้วย เขาชอบเล่นจิตวิทยาบ้างเหมือนกัน ตอนที่เจอกับเลสเตอร์ในปี 2001 ทีมเสียจุดโทษ มูซี่อิเซตเป็นคนยิง แต่บาร์เตสไม่ยอมมายืนประจำการจนอิเซตไม่รอ ยิงเข้าไปเลย แต่ผู้ตัดสินไม่ให้ไปเรียกบาร์เตสมายืน และให้ยิงใหม่ ซึ่งเขาเดาว่าอิเซตจะยิงไปทางเดิม ซึ่งมันก็ถูกและปัดทิ้งได้ อีกเรื่องหนึ่งคือพี่แกเนี่ยสูบบุหรี่จัดมาก แม้ว่าป๋าจะสั่งห้าม แต่เขาก็ต้องสูบทุกครั้ง ไม่งั้นเล่นไม่ออก และที่น่าสนใจคือหลังแขวนสตั๊ดในปี 2007 เขาเลิกยุ่งกับฟุตบอล และไปเอาดีทางมอเตอร์สปอร์ตไปเป็นนักแข่งรถ เคยมารับช่วยงานบองอยู่บ้างครับ ตอนเพื่อนคุมทีมชาติฝรั่งเศส แต่ก็ไม่ได้จริงจังกับงานโค้ชฟุตบอลเท่าไหร่ นี่คือหนึ่งในผู้รักษาประตูที่น่าจดจำมากๆของโลกฟุตบอล ประตูที่เล่นด้วยเท้าได้และมาก่อนกาล ไม่รู้ว่าถ้าเกิดมาเล่นฟุตบอลในยุคนี้ เขาจะทำได้ดีขนาดไหน ขอขอบคุณที่รับชมคลิปของเราจนจบ เพราะฟุตบอลมันเป็นมากกว่าฟุตบอล วันนี้ตัวเทพฟุตบอลต้องขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ